อีกหนึ่งพืชอวบน้ำที่มีความน่าสนใจที่นกอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือเก๋งจีนค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ Huernia Zebrina เป็นเก๋งจีนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ซึ่งเก๋งจีนจะมีสายพันธุ์แยกย่อยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นพืชอวบน้ำที่ไม่ใช่แคคตัสนะคะ แม้ว่าต้นนี้จะมีชื่อพ้องกับแคคตัสก็ตาม ความน่าสนใจของเก๋งจีนก็คือให้ดอกแปลกแล้วก็มีความสวยงาม ลักษณะดอกของเก๋งต้นนี้ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะมีลายๆเหมือนม้าลายอยู่ตรงขอบค่ะ ส่วนดอกนี้ก็คือดอกตูมนะคะที่ยังไม่บานค่ะ การจำแนกด้วยต้นก็อาจจะยากนะคะ ต้องรอให้ดอกบานเราถึงจะรู้ว่าสายพันธุ์อะไรค่ะ เป็นจำพวกไม้เลื้อยไม้ห้อยนะคะ การขยายพันธุ์ก็เด็ดกิ่งไปปักชำ หนามที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ไม่ได้แหลมคมอย่างที่ เรามองด้วยตาเปล่านะคะ ไม่ได้ตำมือนะคะ เป็นหนามนิ่มๆค่ะ แต่ในบางชนิดก็มีหนามแหลมนะคะ วิธีการเลี้ยงการดูแลนะคะ ก็เลี้ยงเหมือนกับแคคตัสได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ แดดจะต้องพอดีค่ะ สำหรับเก๋งจีนเนี่ยเขาไม่ต้องการแดดแบบจัดๆนะคะ ควรเป็นแดดแบบร่มรำไรนะคะ หมายความว่าแดดที่ส่องผ่านตะข่ายกรองแสงค่ะ แล้วก็ควรจะอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าลมโกรกได้นะคะ แดดเบาๆยาวๆนะคะ ห้ามโดนแดดจัด เพราะจะทำให้ผิวของเขากร้านแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีคล้ำๆนะคะ การรดน้ำก็รดน้ำเหมือนกับแคคตัสค่ะ ควรจะรดเมื่อดินแห้งหรืออย่างไม่ได้เลยนะคะ ก็ 5-7 วันครั้งหนึ่ง ส่วนปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยออสโมโกหรือว่าปุ๋ยละลายช้าได้เลยค่ะ 4-6 เดือนครั้งหนึ่งนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็ใช้ทีละนิดๆค่ะ สักประมาณ 5 เม็ดนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นอาหารของเขาบ้างนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ควรที่จะใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะคะ เพราะว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยชอบนะคะสำหรับเก๋งจีนค่ะ ส่วนตัวนกสำหรับสตาร์เกิลจีก็ใส่ทั้งแคคตัสแล้วก็ไม้อวบน้ำทุกชนิดค่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ส่วนดินปลูกนะคะ ก็เป็นดินปลูกแคคตัส แต่เราควรที่จะผสมให้โปร่งขึ้นเล็กน้อยค่ะ เปลี่ยนดินบ้างทุก2ปีนะคะ ก็ข้อดีของเก๋งจีนก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องขยับไซส์กระถางบ่อย เพราะว่าเขาจะโตออกเหมือนกับเป็นไม้เลื้อยหรือว่าไม้ห้อยนะคะ ไม่ได้โตออกข้าง เพราะฉะนั้นก็ อยู่ได้ยาวๆค่ะสำหรับกระถางไซส์หนึ่งนะคะ เปลี่ยนแค่ดินเฉยๆก็พอค่ะ การเลี้ยงเก๋งจีนก็ถือว่าไม่ได้ยากนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่นกบอกไปเบื้องต้นก็คือว่าแดดเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นแดดจัดโดยตรงค่ะ และก็ไม่ควรที่จะเลี้ยงไว้ในที่ที่ร่มไปเลยนะคะ ก็คือไม่มีแดดเลย เพราะว่าถ้าแดดน้อยเนี่ยก็จะทำให้ไม่มีดอกนะคะสำหรับเก๋งจีนเนี่ยดอกของเขาสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ สำหรับเรื่องแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชอวบน้ำหรือว่าแคคตัสเนี่ย นกให้ความสำคัญกับการได้รับแดดเนี่ยมากที่สุดค่ะ ถ้าใครที่เลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ก็พยายามอย่าให้ฝนตกโดนบ่อยๆนะคะ ถ้าโดนฝนหรือว่าแฉะมากๆเนี่ยก็จะทำให้เขาเน่าได้นะคะ การที่เราจะเลี้ยงไว้กลางแจ้ง ก็ควรที่จะทำให้ดินโปร่งที่สุดค่ะ จริงๆแล้วเก๋งจีนเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์ย่อยมากมายเลยนะคะ วันนี้นกก็ได้นำมาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน แล้วก็การเลี้ยงดูเนี่ยเลี้ยงดูเหมือนกันหมด ทุกสายพันธุ์ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ